ปาด
หลายๆปีแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกหลานนะครับมีความคิดหอดคิดถึงนะครับคิดถึง
โอแม่นผู้สาวทั้งใดสูง
ยืนว่าเทียงมีคิว
คุณคุณของพ่อคุณ
เออ
เออน้อยด้วย
ของแม่นะครับคิดหอดเล่าเหมือนย่ำเราตายเราไปอยู่ไสนะครับย่ำหิว
อันนี้ชุดในตำนาน พาไหมจากว่าสากำแพงหมดได้นี่
ว้าว
สิริกินบอนย่ำฝนตกจะได้โซนโฮมบอนย่ำแดดออกจะได้โซนโฮมบอนนะครับ
วันนี้เอาชุดในตำนานมาให้ลูกสาว ใส่โชว์ฉุกเฉินนะคะ
ใช่ค่ะ
คณะเจ้าภาพและ
เพราะว่า
มีโชว์ไหมต่อ
ที่เขามารับมือนี้ได้สร้างน้ำทำบุญครับ
แต่ละคนมีสองชุด
เพราะว่าเพราะว่าเรารอชุดไอเรารอชุดจากพี่อาร์ตอยู่
อุทิศส่วนกุศลหาแม่ทองสานะครับเราจะเข้าสู่พิธีการเอิ้นมาล่ำอาไล่ทรงดวงวิญญาณพี่น้องครับเออเอาอีแม่เฮ้าได้มารับเอาของบุญกอง
นะคะเป็นโชว์ใหม่โชว์ปิดโชว์ใหม่ มันก็เลยอันชุกละฮุกนิดนึง อีหลา
นะคะเพราะ
กุศล
ไปเอาได
เพราะว่ามัน
สำหรับ
ฮอนเป่าหมองนี่
บ่มีสุดมันบ่
คำขึ้นมือนี้
ให้กาว
มีสุด
ครับคุณหาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับพร้อมครับพี่น้องนาห้านนาเวทีอนุโมทนาบุญ
มันเปื่อยแล้วก็แปะเขา เอาไดฮอนเป่าเป่าแช่ไว้แล้วก็ แปะเขาได้
หนูค่าแต่เป่าอันนี้
ไปครับคณะเจ้าภาพเนาะ
เออ
แต่กับบ่ฟูคือเก่า
นะครับขอกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับบนเวทีได้เลย
เอ้ยบอกว่าให้ซักแต่เสื้อ
ซักไว้แล้ว
อันนี้บ่ต้องซักมันสีแห้งยาก
ครับตอนนี้นะครับ
ใช่มันจะแห้งยาก
พี่น้องครับนาห้านนาเวทีครับมือนี้หัวใจรักของงานนะครับ
ก็เลยเอาชุดในตำนานมาให้ลูกสาวใส่
ขอบคุณพี่แนนนะ
โชว์อยากโชว์เพราะว่าเขาใส่เป็นโทนสีขาวทองเนาะ
อ่าเป็นงาน ส่วนตัวนะครับของคณะเจ้าภาพนะครับมือนี้
อันนี้ก็
แล้วอัน
นะครับ
ได้เยอะ
นี้ไม่มีไม่มีขาวไม่มี
ให้โอกาสให้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจ
เออ
ขาวแบบไม่มีขาวเหลืองหรือ
เกินร้อยพร้อมครับ
อันนี้
ขาวทอง
หมอลำ
มันก็เป็นเขียว
หรืออะไรเลย
ที่ร่วมสมัยไม้พัชรีได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศล
มะนาวเป็นเขียวมะนาวมีขาวแซมน้ำกันเลยเออ มันพ่อไปในโทนเดียวกันได้อยู่
มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับเอิ้นว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องครับทุกเวลาของพี่น้องมีค่าเนาะขอพักเบรกสักครู่หนึ่งพี่น้องครับ
เราก็ กำลังรอชุดโชว์ใหม่อยู่นะคะ พี่น้องก็รอติดตามว่าชุดใหม่ของพ่อนั้นจะเป็น แบบใดนะครับให้กำลังใจลูกสาวด้วย ไปแล้ว
ขอกำลังเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ
ไป